ยอดพระทูเจ้าจาก เอาไม้ใส่ไปเลยครับพี่น้อง มักหลายก็ใส่หลาย หน่อไม้ส้ม โอ้ย เป็นไง เต็มหม้อเลย กินไว้จักหน่อย มา จัดการปรุงแล้วครับพี่น้อง ใส่ชูรสก่อน บ่ต้องหลายครับ นี้พอ ปลา น้ำปลา ผักอีตู่ลงไปเลย โอเค พร้อมเสิร์ฟ ปลาสลิด ของฝาก เพิ่นฝากมาให้ครับ ป้าฝากมาให้ ไฟแฮงบ่ มาแล้ว มาแล้ว ลืมกุญแจอยู่โรงงาน เอาไปสองกระป๋อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ หัวหยัง <laughs> โอ้ มา มื้อนี้บ่าวโจ้พามากินอ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับ ตำพริกแกงเอง โอ้ เผ็ดขนาดครับ เทิงเผ็ดเครื่องแกง เทิงเผ็ดหน่อไม้ เข้ากันคักขนาดครับ ได้แล้วแจ่วบักกอก แจ่วบักกอก ส้มบักกอกครับ หอมบักกอก แซ่บขนาด นี่แล้วก็ปลาสลิดครับ โตบักใหญ่ ป้าฝากมาให้ครับ เอาของมาฝากเพิ่น เพิ่นก็เอาปลามาฝากครับ โตบักใหญ่เลย บ่าวโจ้ก็เลยทอด ทอดกรอบ มา แซ่บคือเก่าครับ อันนี้ผัก เอ้า คือเก่าน่ะ สลัดอิหยังบุ กรีนโอ๊ก กรีนอัก อิหยังบุ <laughs> เอา บ่หลายแล้วครับ หิวข้าว จัดกันเลย แซ่บๆ นำกันครับ
ชิมดู
จ้ำแจ่วใส่หน่อไม้ส้ม คำนี้ไปเลย นัวบ่
อะไร
ปลา
นัว เลิก
แสดงว่าเพิ่นเอือบมาแล้ว
ทอดพริกเอาอยู่บ่
หืม
เจ้าของได้หมักอีกบ่
เอาเกลือล้างซื่อนะเดี๋ยว
พอดีแหละ
ขอชิมมือ ระวังกะ
อย่ากินหลาย
คือยังปลาเค็มบ่
แม่น
มันแซ่บไปเนี่ย
บ่แม่น บ่ได้ว่ามันบ่แซ่บนะ แต่ว่ามันนัวลึกซื่อๆ
เขาเจ้าหมักมาแล้ว แสดงว่าเขาเจ้าเอือบมาแล้ว เขาเจ้าหมักข้างเนื้อแล้ว เนื้อนี่นะ มีอยู่หกตัวครับ ซีลถุงสุญญากาศอย่างดีเลย หมักมาแล้ว เอือบมาแล้ว ตอนใหญ่แต่บ่ บ่หยาบปานใดไก่ นุ่มดี ร้านพ่อใหญ่หั่นนะ นี่เดี๋ยวเราขายคองัวนำ
ก็ร้านเราซื้อประจำ มีร้านเดียว
แม่น ข้างปั๊ม เอ้ย ข้างไอ้ศูนย์ฟอร์ดนะ
วันพฤหัสเราขาย เราบ่ขายแต่วันศุกร์ วันศุกร์กับวันอาทิตย์เราบ่ขาย แต่ว่าราคาไก่เขาสิสูงจักหน่อย ตัวหนึ่งประมาณ 100 กว่าบาท
แซ่บมาก มื้อนี้บ่รสจัดปานใดมื้อนี้ บ่นัวปานใด อยากกินเค็ม จ้ำแจ่วเอา <laughs> อยากนัว
รักษาสุขภาพ อยากกินน้ำโค้ก
มากินมือบ่
อยากกินน้ำโค้ก
<laughs> แนวอยาก โดนๆกินเทื่อดอก
ซุมื้อ
<laughs> บ่าเท่าใด 12 ชั่วโมงกินเทื่อบ่ เป็นไง เข้าท่าบ่ เฮ็ดขายได้บ่ เมนูนี้
บ่
บอกแนวนั้น หือ
แซ่บอยู่
ฮะ
แซ่บอยู่ เฮ็ดดูๆ น้องไข่บ่
อะไร
ไข่ไง
ฮะ
ไข่ไงบ่
เนี่ย คนดูแลมันแตก เรื่อยๆหน่อย
เผ็ด
โอ้ย เครื่องแกงก็คักเลย ใส่กับบักหน่อไม้อีก คักขนาด
กินได้เลยจะดี
หน่อไม้อ่อนสวยๆเนาะ หน่อไม้ทำเองครับ คนอยู่บ้านเฮ็ดเอง <laughs> บ่าวโจ้มีหน้าที่เอามากินครับ แม่ป้าเฮ็ดให้ครับ บ่มีคำบรรยาย เกือบเบิดครับ สองคน กินคักกินแน่ บ่อ้วนสิไปไสติ <laughs> อ๋อ บ่ต้องหยังหลายครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ก็ได้เมนูนี่ครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ครับ ทอดปลาสลิด แจ่วบักกอก มาแซ่บๆนำกันซุมื้อจั่งซี้เด้อครับเด้อ ก็เป็นกำลังใจบ่าวโจ้ต่อไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้มื้อนี้บ่าวโจ้ลาไปก่อน บ่าวโจ้ สวัสดีครับ